สองเขานั้นคือหักให้แพงใจไอ้เกียร์โทรหาเสมอไม่อยากบอกสุบังสุขทุกบางคอยส่งเร่งใจเฮ้ยไปใส่มีก็ค่อยเป็นเพื่อนจากปีเดือนจนมาถึงวันท้ายวันที่เจ็บและตายมาเธอบอกกับมีว่าต้องกันเขาดีละเด้ออายหากเขา ทำได้ลง คนใจร้ายก็ ผู้ไม่ปล่อยให้เป็นความเศร้า เจ็บปวดอีหลีการทำหน้าที่แฟนเก่าเขาเอินได้แค่ผู้สาวให้เขาเรียกเธอว่าแฟน เปลี่ยนความแค้นมาเจ็บและแสนมาทอดเจ้าดาวบุญหรือว่าบุญอะไรใดพ่อได้ห่วงทางเจ็บปวดบางอายสิคอยน้ำใจเธอจะใส่สิจอยยินดีด้วยไปในซอยคอยหรือสิวันกับคนเป็นทุกอย่างสวัสดีมาก อาหารให้อายอยากถึงน้ำ ขอจดจำแต่สิ่งดีๆพอวันเดือนปีที่เคยรักกันใช้ อายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอาย เป็นเมียเขาเด้อ
วันนี้ก็มาจะส่งอีกหนึ่งชุดนะวันนี้ลูกค้านะครับโทรมาหาเราเมื่อเช้าแล้วก็บอกบ่ายจะมาเอาเลยนะครับก็พอดีจังหวะมีของพอดีนะครับก็ได้ไปชุดนี้นะครับผมก็ เป็นเครื่องไฟขยายเสียงนะครับที่ใช้ระบบ horn นะเน้นใช้ระบบ horn นะผมก็ ประมาณแบบตู้เบส4ใบตัวนี้เป็นกระแทกข้างนะจะเป็นแบบแนวภาคกลางเลยนะครับกระแทกข้างนะครับเบส18นิ้วกระแทกข้าง4ใบตัวเต็มนะ ขอบเหล็กหูยกเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับตะแกรงปั๊มดอก 1,200 วัตต์โครงหล่อนะครับของสตอมนะ ตู้จะเป็นแบรนด์สตอมเลยสีระเบิดช่ำๆแบบนี้เลยนะครับ4ใบ horn นะเป็น SA กระโถน21 นิ้ว500 วัตต์2ปากแหลมนะเป็นจรวด500 วัตต์สตอมนะครับ2กล่องนะตัวนี้ก็จะเป็นระบบสเตอร์เลยนะก็ใช้ power ทั้งหมดแยก3ตัวนะเบส horn แหลมนะ3ทางหรือว่าใครไม่ชอบ horn สามารถเปลี่ยนเป็นเบสกลางแหลมได้นะหรือว่าจะกลางแหลมรวมก็ได้นะแบบ ตู้เนี่ยจะเป็นแบบกลางแหลมรวมแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่มีทั้งกลางมีทั้งแหลมอยู่ในนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ที่เราจะเล่นนะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะชุดเครื่องปรุงลูกค้า ต้องการเป็น mix นะเราก็จัดให้นะซาเบส 6X นะ6ช่องไมค์1ช่องเปิดเพลงบลูทูธ USB พร้อมนะครับ ปลั๊กไฟตัวท็อปนะครับ Super Turbo 10นะครับ1ตัวนะบอกแอมบอกโวลต์บอกเฮิร์ตนะเบเกอร์ตัวใหญ่นะครับ Power Charger ไมรอยมาตรฐานนะครับไมโครเทค นี่1ตัวนะครับแล้วก็ cross 3ทางนะเราก็จะใช้ cross เบสนะเราเอา mix มาเข้านะครับผมชัดไหม เราเอา mix มาเข้า นะครับผมกลางนะครับพอเข้าเสร็จเราก็แยกเลยครับ low นะครับก็มาแท่น low กลางไปแท่นกลางนะครับ high ไปแท่น high ก็ใช้ power 3ตัวนี้ลูกค้าก็จะเน้น power เพราะว่าลูกค้าจะอัพเป็นเบส8 horn เพิ่มอีกก็เลยใส่ power เต็มไปเลยนะครับ power นะครับ ตัวขับเบสนะครับ ST 4000 ตัวนี้ 2,000 วัตต์ full bridge นะครับขับเบส4ใบนะครับผมแล้วก็ ST 3000 2ตัวเนี้ย 1,600 นะ 1,600 ทั้ง 2 ตัวนะ อันนี้ขับ horn ข้างละปากอันนี้เผื่อไว้เผื่ออนาคตลูกค้าจะขับ horn ข้างละ2นะแล้วก็ ST 3000 เผื่อลูกค้าจะเพิ่มแหลมอนาคตเพราะลูกค้าบอกว่าตอนแรกคุยไว้ว่าจะเอา8ดอกนะแต่ลูกค้าบอกเอาแค่6 4ดอกก่อนแต่ว่าขอ power ไปเต็มๆแล้วก็จัดให้ rack ไม้1ใบนะครับผม สายลำโพงนี่เห็นไหม พอเวลาเราเป็น3สีแล้วเราก็แยก3เสียงเลยนะครับ น้ำเงินนะครับเป็นเบสแดงเป็นกลางและดำเป็นแหลมนะแล้วก็สายลำโพงเราให้ไปอีก20 เมตรนะครับ จุกๆไปเลยด้านหลังก็จะเป็นเพจ Speakon นี่ครับ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแบบนี้นะครับผมแล้วตูด horn เนี่ยยังสามารถเลือก เป็น horn Storm ได้ด้วยนะแล้วแต่ลูกค้านะของผมก็มีนะ horn Storm แต่นี่ผมจัด SA ให้ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าเลือกถ้าใช้ horn Storm ก็จะเป็นตู้เบส Storm นะครับ ดอก Storm horn Storm แหลม Storm power นี่ Storm หมดเลยยกเว้น mix แล้วก็ไมค์เท่านั้นนะที่ไม่ได้เป็น Storm ที่เหลือจะเป็น Storm ผมหมดเลยนะครับ ก็สินค้า Storm Power เราดูแลหลังการขายตลอดชีพชุดนี้ 105,000 บาทนะครับ 105,000 บาทนะลูกค้าสามารถจัด เบสแบบนี้ได้เลยนะลูกค้าลูกไม่เอา horn เอาเปลี่ยนเป็นกลางแหลมก็อาจจะถูกลงนะถ้ากลางแหลมมันจะใช้ power แค่2ตัวอันนี้มันใช้ power 3ตัวนะครับผมแล้วก็ หรือจะใช้เล่น3ทางแบบนี้แต่เปลี่ยนตู้ horn เป็นกลางก็ได้นะครับแล้วก็ เปลี่ยน mix เป็น pre cross มันก็จะถูกกว่านะครับอันนี้งบแล้วแต่ลูกค้าอันนี้100,000กับ 5,000 บาทถ้าไม่ถึงแสนก็ อาจจะต้องลด power ลงนะครับผมก็ทำให้ได้นะตอนนี้แล้วแต่โจทย์ลูกค้าของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับผมก็ดูคร่าวๆว่าถ้าชอบแบบนี้น้องจุ๊บจัดให้พี่เลย150,000ผมก็จัดให้ได้ชุดนี้นะครับผมถ้าเอาเป็นเบส8นะครับ ก็คือเบสเพิ่มมาอีก4นะครับผมแล้วก็ horn เพิ่มอีก2นะแหลมเท่าเดิม ชุดเครื่องปรุงจะต้องเพิ่ม power เบสอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะจบ 106,500นะครับผม 106,500 จะได้เบส8 horn 4แหลม8นะ power จะเพิ่มอีกตัวจาก3ตัวเนี้ยเป็น4ตัวนะก็ประมาณนี้ 165,000 ถ้าใครอยากได้แบบ8ดอกนะก็โทรเข้ามาว่าน้องจุ๊บพี่อยากได้ชุด 150,000 เพิ่มอีก 60,000นะครับผมเพิ่มตู้4ใบ horn 2ปากแล้วก็ power อีก1ตัวก็จัดไปเดี๋ยวรอดูลูกค้ามารับหน้าร้านนะสำหรับชุดนี้ก็ลูกค้าต้องการเอาไปใช้ด่วนในวันพรุ่งนี้นะ จัดเราโทรหาเรานะครับบอกที่อื่นไม่มีโทรหาจุ๊บอินเตอร์มีของเลยก็จัดไปได้เลยแบบนี้ตู้เบสสามารถเลือกได้นะเป็นเทอร์โบ VV P นะครับ horn ไม่ชอบชอบเปลี่ยนเป็นตู้กลางได้กลางเนี่ยกลางแหลมรวมก็จะรวมกันแบบนี้นะครับนี่ หรือจะชอบเป็นกลางตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ชอบเป็นกลางแบบนี้ก็ได้นะครับนี่สีระเบิดใหม่ๆเลยนะครับร้านเราก็จะทำแบบ ตู้เนี่ยเพิ่งเสร็จเมื่อวานพอดีก็ลูกค้าก็จัดไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงไมค์สักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายลูกค้าหรือเปล่าเพราะลูกค้าก็ รีบมารีบไปด้วย
เช็คเช็ค
เนี่ย test ไมค์
เช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 check 1 2 ทดสอบนะผมก็ชุดนี้นะครับผมเบส4นะครับ horn 2นะแหลมอีก8นะครับ power 3ตัวนะครับใช้ mix คุมนะ cross ปลั๊กไฟไมลอยชุดนี้ก็เดี๋ยวจะส่งกระทุ่มแบนนะครับสมุทรสาครนะครับผมเดี๋ยวลูกค้ามารับหน้าร้านนะครับ 105,000 บาทนะครับผมก็เป็นเสียงกระจายเสียงนะครับผม
ใช้ mix ก็เสียงไมค์ก็จะเพราะนะเดี๋ยวผมใส่เอฟเฟกต์
เช็ค
Check one two ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5 check two ทดสอบ check one.
นะครับผมหรือว่าใครบอกว่าเบส21 18ไม่พออยากเพิ่มเป็นเอท21ก็ต้องเพิ่ม power ด้วยนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้านะงบเรามาคุยกันนะครับผม จัดเต็มได้เลยจุ๊บอินเตอร์ฝากกดไลค์ติดตามด้วยเดี๋ยวมารอดูว่าลูกค้าจะให้ถ่ายคลิปหรือเปล่าเนาะถ้าให้ถ่ายก็โอเคเลยประมาณนี้จัดไปจ้ะ
กลับประเทศเขาดำไม่หวนกลับย้อนมา มองไม่เห็นดักภาพแล้วมาคอยซับน้ำตาผู้สาวน้ำน้ำที่พอดีพอมากมัน พอดีมากมันพอเราสุขที่มันตกมาใส่มาแล้วก็ในคนก็อยู่มัน ขอให้เป็นสักเอาใจนะมาที่ทำให้ได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ เศร้าสะเด้ออย่าห้องไห้ ผู้สาวบ้านเฮาผู้สาวบ้านโน้น
ประมาณนี้เลยลูกค้าบอกว่าผมมีงบน้อยกว่านี้นะใช้แค่ pre เปิดอย่างเดียวได้ไหมแล้วก็ power 2 ตัวนะครับแล้วก็ลด horn ลดแหลมนิดหน่อยได้ไหมก็พอทำได้ในที่ไม่ถึงแสนนะ70,000 กว่าบาทอะไรแบบเนี้ยผมก็สามารถทำได้ลองโทรเข้ามาสอบถามแล้วกันวันนี้ประมาณนี้เดี๋ยว ไปดูท้ายคลิปกันจ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับ